อืมงามคักงามกระดองามแห้ง ชิงช้าง ชิงช้าง อืม อันนี้คัก โอ้ยสงสารอาแจก ทุกคนมีแต่เห็ดเลย โอ้ มัน อันนี้ค่ะทุกคน โอ้ เน่าเลยนะพี่น้องไว้เนาะไว้เป็นเชื้อเข้าไป โอ้ยดอกนี้คุ้ม นี่นะ เบิ่งด้วย ให้เก็บแล้วก็ว่าเจ้าของเก็บแล้วข้างทางพุ่นน่ะ เอ้ย แม่นแต่น้ำเมีย โอ้ย โอ้ยข่อยอยากยมหัวผัวข่อย โอ้ย ทุกคน แต่มันอยู่ใต้หญ้านะคะ ทุกคนแต่มันเยอะมากนะคะ เห็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวแหวกเอา เห็ดเยอะมาก เห็ดเยอะมากแต่แม่แป้งคิดว่าแม่แป้งคงไม่ได้ภาพสวยๆมาให้ดูอ่ะ เพราะว่ามันมั่วตัวไปหมดเลย ฝ-ฝนมันตกแรง เปียกแฉะลูกก็ร้อง สามีก็งี่เง่า <laughs> แย่ง แย่งจะเก็บเห็ดจ้าทุกคน แต่ว่าเก็บเห็ดบ่คือ ลูกไห้สิตาย ฝนก็รอ โอ๊ย ฝนก็ ลูกไห้สิตาย ฝนก็ตก นั่งตัดขาเห็ดนะ ไปก่อนนะ วันนี้แม่แม่บ่นให้ผัวแบบท้องอืดท้องเฟ้อมาก ปวดท้องอะทุกคน จ่มหลาย ลมเข้า ลมเข้าปาก คลิป คลิปนี้มีแต่จ่มให้ผัวกับผัว ตาสั่งหลาย บอกที่รักมาดูฝั่งนี้สิ ฉันจะดูฝั่งนั้น แลนเขามาว่าหอดสองนาที แลนออกไป บ่มี บ่มี แม่งเขามาเบิ่ง โอ้ย อาหยะอยู่เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดจังไดนะผัวคอยดี อืม หาย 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 ลูกหายผัวก็หาย ฉันไม่ได้เก็บเลย ประมาณนี้ ทำไมเธอไม่ใจดีกับฉัน แม่งบอก งั้นคุณไป ฉันจะอยู่กับลูก ไม่ ฉัน ฉันอยากเก็บกับเธอเลย โอ้ย แม่งเลยอยากหัว ทุกคนทุกคนอย่าว่าแม่แป้งนะ ถ้าคลิปเอ่อพวกต่อไปนี้มันจะมุ่นนิดหน่อยเพราะ เพราะว่ามันแมงหวีแมงแมงหวียุงกัดหน้าแม่แป้งเละตุ้มเป๊ะหมดเลย ไปก่อน ตรงนั้น อือหือ อ่ะเก็บเลยเอา เอาให้หมด บูทรั่วนะคะ แม่แป้งเปียกไปทั้งตัวเลย ท่านี้หนาวขามาก เปิดเอาน้ำหยาจ้ะ มีแต่ขาสวยๆ ถอดถุงมือกินข้าวแล้วก็ใส่ถุงมือคืนไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเปียกมือมันเปียก โอ้ย โดนอันนี้ทับ โอ้ยยุงยุงยุงกัดนะเจ็บแห้ง โอ้เห็นบ่ ดูดิ ขาดครึ่งเลย เอ๊ะ โอ้ยอ่ะไว้จ้ะ อืมงามกระดอ โอ้ยสะอ่อนอ่อนซ่อนไหนโอ้ย ข้อขาดข้อหัก ขาชมพูนะคะ ดูเขาว่านี่เขาโดนกินอ่ะเสียดายเนาะ ข่อยก็เมื่อย เล่นเก็บผู้เดียว สามีเก็บไม่ได้ น้องเคนร้อง
ทุกคนคะนี่คือผลงานรวมทั้งหมดของแม่แป้งนะคะ ทุลักทุเลมากอ่าข้างล่างก็เต็มข้างบนก็เต็มนะ อันนี้ก็เต็มนะคะ อันนี้ของคุณพ่อได้แค่นี้ค่ะ พ่อเก็บไม่ได้เลยเพราะว่าลูกกวนมาก แล้วก็นั่นของแม่แป้ง นี่คือแม่แป้งเก็บคนเดียวเท่ากับแม่แป้งเก็บคนเดียวทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน ได้เยอะมากเห็ดเยอะมากเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าน้องเคนไม่กวนไม่ร้องฝนไม่ตกแบบลมแรงเงี้ย คงได้เยอะกว่านี้มากๆเลยนะคะ แต่ได้แค่นี้แม่แป้งก็ภูมิใจดีใจมากแล้วค่ะ เพราะเหมือนกับเก็บคนเดียวเลยนะคะ ได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ ดู ตะกร้าไอ้กล่องเนี้ยคือสองตะกร้านะคะสองตะกร้าแดงนั่น เนี่ยได้สองกล่องนี่เลย แล้วก็นี่คือหนึ่งตะกร้านะคะ ตะกร้ากว่าๆนะคะ เนี่ยอีกโอเค ภูมิใจมากค่ะ เดี๋ยวแม่แป้งต้องตัดขาทำความสะอาดนะคะ อ่ะมาเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะคะ ทุกคน สวัสดีจ้า